ในการบริหารจัดการของหัวหน้างานของผู้บังคับบัญชาทั้งหลาย เกิดประเด็นขึ้นมาว่าลูกน้องทำงานไม่ได้ผลงานอย่างที่คาดหวัง จากการประเมินผลการปฏิบัติงานในรอบเวลาหนึ่งๆอาจจะหกเดือนครั้งหรือปีละครั้งก็ตาม สิ่งที่หัวหน้างานทั้งหลาย สิ่งที่ผู้จัดการทั้งหลาย คุณจะต้องกลับไปทบทวนคือ ท่านได้ทำเรื่องการบริหารผลการปฏิบัติงาน ที่เรียกว่า Performance Management กับลูกน้องหรือยัง หรือท่านทำเพียงแต่เรื่องการประเมินผลการปฏิบัติงาน ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ย การประเมินผลการปฏิบัติงานเป็นเพียงหนึ่งเรื่องหนึ่งสิ่ง ในการบริหารผลการปฏิบัติงานเท่านั้นเองนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่แปลกครับ หากจะบอกว่า ถ้าเราต้องการให้ลูกน้องทำงานแล้วได้ผลงานที่ดีเนี่ย การประเมินเนี่ยแค่ให้รู้ว่าใกล้เคียงห่าง หรือเท่ากับที่เราคาดหวังไว้ แต่ท่านจะต้องทำสิ่งหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าลูกน้องจะสามารถทำงานได้อย่างที่ท่านต้องการ คือท่านจะต้องบริหารจัดการให้เกิดผลการปฏิบัติงานออกมาให้ได้เช่นนั้นครับ นั่นคือความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า Performance Management นะครับ ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย เราจะไม่คุยกันเฉพาะเรื่องของการประเมินผลอย่างเดียวนะครับ ช่วงแรกที่เราจะต้องคุยกัน โดยปกติก็จะเป็นช่วงต้นปี เราจะคุยกันถึงเรื่อง performance planning ครับ หรือเราคุยกันถึงเรื่องของการวางแผนผลการปฏิบัติงาน หน่วยงานต่างๆเนี่ยเราก็จะดูแหละกลยุทธ์องค์กรเราเป็นแบบไหน เป้าหมายหรือ objective องค์กรเราเป็นแบบไหน เป้าหมายของหน่วยงานเป็นแบบไหน พอเซตเป้าหมายองค์กรไปปุ๊บเนี่ยก็จะกำหนด เค พี ไอ ระดับองค์กรที่เรียกว่า corporate เค พี ไอ หรือ organization เค พี ไอ ก็สุดแท้แต่จะเรียก พอกระจายลงมาเป็นเป้าหมายของหน่วยงาน ก็จะมาเป็น เค พี ไอ ของหน่วยงาน ก็เรียกว่า departmental เค พี ไอ หรือจะเรียกว่า functional เค พี ไอ ก็สุดแท้แต่จะเรียกเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้พอเรารู้แล้วเป้าหมายองค์กรเป็นแบบไหน เป้าหมายของหน่วยงานเป็นแบบไหน คนทำงานเนี่ยก็จะต้องมากำหนด action plan รองรับ action plan คือแผนปฏิบัติงานเนี่ยจะต้องไปกำหนดรองรับนะครับ แล้วก็ไปดูแหละค่าเป้าหมาย ความคาดหวังเป็นยังไง ตัวชี้วัดความสำเร็จตามแผนเป็นยังไงนะครับ นั่นก็คือวางแผนการปฏิบัติงานกันตั้งแต่ต้นนะครับ คู่ขนานกันตอนที่วางแผนผลการปฏิบัติงานเนี่ยสิ่งที่องค์กรสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาท่านทั้งหลายควรจะต้องทำเนี่ยก็คือ การตั้งเป้าหมายการพัฒนาลูกน้องครับ ที่เราเรียกกันว่า Individual Development Plan หรือการพัฒนาเป็นรายบุคคล ที่ต้องพัฒนาเป็นรายบุคคลเนี่ยเป็นเหตุผลเพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งมีจุดที่ควรต้องได้รับการเสริม มีจุดที่ควรจะต้องได้รับการพัฒนาที่แตกต่างกันไป โอเคไหมครับ การพัฒนาที่ให้ได้ผลดีเนี่ยมันควรจะต้องเจาะจงลงไปที่ตัวคนแต่ละคน โดยท่านต้องไปวิเคราะห์สักหน่อยหนึ่งว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยที่มีคนครองตำแหน่งอยู่เนี่ยนะครับมันต้องใช้ skill อะไรระดับที่คาดหวังแค่ไหนมันต้องมี attribute ประมาณไหนมันจะต้องทำออกมาได้แค่ไหนที่ท่านคาดหวังแล้วก็ไปประเมินเปรียบเทียบดูว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยมันห่างมันไกลกว่าที่เราคาดหวังมากน้อยเพียงใดแล้วก็ไปวางแผนพัฒนาเขาจุดอ่อนจุดแข็งว่าเขาเป็นอย่างไรก็ไปเสริมไปว่ากันต่อไปดังนั้น performance planning กับ individual development เนี่ยมันจะต้องทำคู่กันในช่วงต้นปี ระหว่างปีเนี่ยจะทุกๆเดือนจะทุกๆสามเดือนหรือจะทุกๆสองสัปดาห์ก็สุดแท้แต่มันคือการติดตามผลการปฏิบัติงานตาม action plan ที่ท่านจะต้องทำมีการทบทวนสักหน่อยนึงกิจกรรมการดำเนินการตามแผนเป็นอย่างไรบ้างให้คำปรึกษาแนะนำรวมทั้ง feedback กัน feedback กับลูกน้องบอกกับลูกน้องอะไรดีไม่ดีควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไรนะครับนี่คือกิจกรรมที่ต้องทำในระหว่างปีไม่ใช่พอรอถึงการประเมินกลางปีหรือปลายปีจากครั้งเดียวหรือสองครั้งก็สุดแท้แต่แล้วค่อยไปว่ากันอย่างเงี้ยมันไม่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะผมเคยคุยให้ฟังในหลาย อี พี ก่อนหน้าว่าเวลาที่จะต้อง feedback ลูกน้องเนี่ยมัน feedback ได้บ่อยเท่าที่ท่านต้องการแหละเพียงแต่ท่านจะต้องหาจังหวะในการ feedback ในการคุยกับลูกน้องสักนิดหนึ่งท่านต้องเคลียร์ใจท่านให้ดีไม่ให้มันหม่นหมองนะครับเพราะบางทีน้องทำงานมาผิดพลาดแล้วมันก็วุ่นวายมันอาจจะเกิดความรู้สึกเหวี่ยงวีนออกมาได้นะครับซึ่งมันก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งในฐานะที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชานะครับการ feedback จึงเป็นกระบวนการเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเรื่องของการทำ performance management ในกระบวนการระหว่างปีเนี่ยเราเรียกว่าการติดตามผลการปฏิบัติงานครับหรือเรียกว่า performance monitoring นะครับซึ่งแน่นอนครับนอกจากการ feedback แล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการแก้ไขปัญหาให้มีการดำเนินการให้คำปรึกษาแนะนำอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้งานมันราบรื่นเดินต่อไปได้ในระหว่างปีพอถึงจังหวะหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกลางปีปลายปีหรือปลายปีครั้งเดียวก็ตามนะฮะก็จะเป็นการประเมินผลการปฏิบัติงานที่เราเรียกว่า performance appraisal นะครับโดยการเปรียบเทียบผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดตาม competency นะครับเอาสองส่วนมาประกอบกันเพื่อให้เห็นว่าเขาทำงานออกมาได้อย่างไรและพฤติกรรมการปฏิบัติงานของเขาเนี่ยสอดคล้องกับที่เราคาดหวังหรือพึงประสงค์ไว้อย่างไรนะครับก็จะมีการแจ้งผลการปฏิบัติงานก็จะมีการ rewarding กันหรือมีการนำข้อมูลไปสู่การให้โบนัสถ้ามีนะการปรับขึ้นเงินเดือนตามระดับผลการปฏิบัติงานแล้วก็ระดับทักษะความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะครับ วงจรในการทำ performance management หรือการบริหารผลการปฏิบัติงานก็เป็นแบบนี้ตลอดทั้งปี เริ่มต้นต้นปีก็ทำ performance planning ก่อน ระหว่างปีก็ทำ performance monitoring แล้วก็กลางปีปลายปี แล้วแต่องค์กรจะกำหนดว่าเป็น period ไหนก็จะเป็น performance appraisal นะครับวนเวียนอยู่แบบนี้ตลอดทุกๆปี แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องไม่ลืมในการทำคู่ขนานกันก็คือ เรื่องของการพัฒนาบุคลากร ดังนั้นการติดตามผลการปฏิบัติงานเนี่ยในช่วงทำระหว่างปีเนี่ยมันก็จะไม่ได้ติดตามผลการปฏิบัติงานอย่างเดียวหรอก มันก็ต้องคอยมอนิเตอร์ผลการพัฒนาตาม ไอ ดี พี ของลูกน้องด้วยเช่นเดียวกันครับ พอถึงปลายปีกลางปีในรอบการประเมิน ก็มาดูภาพรวมๆของความสำเร็จของการดำเนินงานตาม เค พี ไอ ตามตัวชี้วัด แล้วก็ความสำเร็จในการดำเนินการตาม ไอ ดี พี ดูว่าตอนนี้ณช่วงเวลาที่ประเมินเนี่ย ไอ ดี พี progress ไปถึงไหนแล้วนั่นเองนะครับอยากให้ทำแบบนี้มากกว่า มากกว่าที่จะคุยกันในเรื่องของการประเมินผลนะครับ เพราะมันก็จะเป็นกระบวนการที่จะช่วยให้ท่านมั่นใจได้ว่าท่าน drive ผลงานของลูกน้องของท่านเนี่ยไปสู่เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของหน่วยงานเป้าหมายขององค์กรอย่างที่มันควรจะต้องเป็นครับ